Overhorn Sound บางกะปิสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาแนะนำนี่เลยครับชุดโปรโมชั่นของทางร้านนะครับ ชุดโปรโมชั่นเสียงดีนะครับในราคาสบายกระเป๋าครับ ในวันนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูการติดตั้งครับและมาดูอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการติดตั้งครับสำหรับชุดนี้ครับ ในวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะนำ system ชุดระบบเครื่องเสียงชุดนี้นะครับไปติดตั้งในรถ Isuzu Dmax ครับ ในการติดตั้งครับเดี๋ยวเราจะติดตั้งเข้ากับช่องตำแหน่งเดิมแบบตรงรุ่นนะครับสำหรับรถรุ่นนี้โดยเฉพาะเลยครับ เริ่มต้นครับอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการติดตั้งก่อนนะครับคันนี้ครับมีการผสมผสานนะครับของ System นะครับเป็นแบบ High Power นะครับจากแบรนด์ jbl และ Alpine ครับ High Power ในที่นี้นะครับก็คือการใช้ตัวกำลังขับของวิทยุเดิมนะครับเป็นตัวขับชุดลำโพงครับ แต่ในส่วนของ Bass Box นะครับเขาจะมีภาคขยายมาให้ในตัวครับ ชุดลำโพง jbl ครับ นี่เลยครับ คู่หน้าครับเป็นแบบแยกชิ้นครับหรือ Component System ครับ จะเป็นคู่ที่สามารถที่จะให้มิติเสียงนะครับทางด้านหน้าได้เป็นอย่างดีครับซึ่งเขามีการแยกกันนะครับระหว่างนี้เลยครับ ชุด tweeter ครับ มาให้ครับ และชุดวูฟเฟอร์ครับ นี่เลยครับ และส่วนประตูหลังนะครับจะเป็นลำโพงรวมชิ้นครับลำโพงรวมชิ้นก็คือลำโพงที่มี tweeter และวูฟเฟอร์ในตัวเดียวกันแบบนี้เลยครับ จะเป็นลำโพงสามทางนะครับ แบบรวมชิ้นครับ และสุดท้ายครับเรายังมีการเสริมครับพลังเสียงเบสครับ นี่เลยครับจุใจแน่นอนครับ Bass Box Alpine ครับ ไซส์แปดนิ้วนะครับสำหรับการวางติดตั้งไว้ใต้เบาะครับ มาพร้อมกับภาคขยายในตัวนะครับและ body ก็คือตู้ลำโพงนะครับของเขาครับ เพียงแค่เราจับเจ้าตัว bass box ตัวนี้ครับไว้ที่ระบบสายและ connect เข้าไปครับ ตัว bass box นี้ก็พร้อมที่จะกระหึ่มออกมาแล้วนะครับ และสุดท้ายครับเราจะมีการติดตั้งอุปกรณ์ซับเสียงเข้าไปทั้งสี่จุดนะครับเดี๋ยวการติดตั้งจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับ เรามาดูความแตกต่างของชุดลำโพงเดิมกับชุดลำโพงใหม่ที่เราจะมีการติดตั้งเข้าไปก่อนนะครับ ทางซ้ายมือผมครับชุดลำโพงใหม่ครับ ลำโพงสามทางนะครับแบบรวมชิ้นครับ สังเกตนะครับว่าลำโพงเดิมของเขาจะไม่มีตรงกลางนะครับซึ่งเป็นตัว tweeter นั่นเองครับ ตัว tweeter นะครับจะมีหน้าที่ในการให้เสียงแหลมนะครับและให้ความสดใสนะครับในการฟังเพลงครับเครื่องดนตรีต่างๆครับตัวนี้ครับก็จะมีเสียงแหลมนะครับตัวที่หนึ่งแล้วก็เสียงแหลมตัวที่สองครับ มาให้อยู่ตรงกลางแบบนี้ครับส่วนด้านนอกก็จะเป็นลำโพงวูฟเฟอร์ครับ ส่วนของลำโพงเดิมนะครับก็จะมีแค่เสียงกลางอย่างเดียวนะครับ ไม่มีตัว tweeter มาให้นะครับ ส่วนทางด้านหลังนะครับ ความแตกต่างที่สองนะครับ ตัว magnet ครับ แม่เหล็กใหม่นะครับ ก็จะมีความใหญ่นะครับ สามารถที่จะรองรับกำลังขับที่สูงนะครับ จาก Amplifier ได้ด้วยนะครับ ส่วนลำโพงเดิมครับ เต็มที่แล้วครับ แม่เหล็กนะครับ มีไซส์ที่จำกัดนะครับ โครงสร้างก็จะเป็นตัวพลาสติกนะครับ และตอนนี้ครับชุดลำโพงประตูหน้าเราก็ติดตั้งเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการติดตั้งชุดลำโพงนะครับ เรามีการเสริมอุปกรณ์อะไรเข้าไปบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เริ่มต้นครับ ก่อนที่เราจะใส่ลำโพงใหม่เข้าไปนะครับ แผ่นสีเงินตัวนี้ครับ เรามีการติดตั้งอุปกรณ์ซับเสียงเข้าไปครับ บริเวณที่ตัวโครงสร้างประตูรถนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นนะครับว่ารูต่างๆนะครับ ของตัวโลหะที่เป็นรูขนาดใหญ่นะครับถูกปิดจนหมดนะครับ เหลือไว้แต่รูตัวเป๊กพลาสติกนะครับสำหรับแผงประตูในการประกอบครับ ตัวนี้ครับจะช่วยเสริมความแข็งแรงของตัวประตูรถนะครับ และยังช่วยลดความร้อนรวมถึงครับยังช่วยเก็บเสียงในตัวประตูรถครับ เพื่อให้ลำโพงใหม่ของเราที่เราติดตั้งเข้าไปเนี่ยนะครับทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ และนี่ครับเป็นชุดลำโพงไซส์หกนิ้วครึ่งนะครับ ติดตั้งเข้ากับตำแหน่งเดิมของตัวรถครับ การติดตั้งชุดลำโพงเสียงแหลมนะครับ นี่เลยครับ รถ Isuzu Dmax นะครับเขาจะมีช่องติดตั้งตัวลำโพงนะครับ อยู่บริเวณคอนโซลทางด้านบนครับ เรามีการเปลี่ยนลำโพงเดิมของเขาออกนะครับ และนำนี่เลยครับเจ้าตัว Tweeter jbl ใหม่นะครับ เข้ามาใส่แทนที่ครับ ตำแหน่งที่ลำโพงอยู่ทางด้านบนแบบนี้นะครับ จะช่วยสร้างมิติเสียงให้กับผู้ขับขี่นะครับ ในการฟังได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นนะครับ เราจะมีการประกอบตัวฝาปิดเข้าไปนะครับ เราก็จะไม่เห็นตัวลำโพงแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ หลังจากเราอัปเกรดชุดลำโพงเรียบร้อยแล้วครับ รวมถึงเสริมในส่วนของ Active Subwoofer นะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ มาทดลองฟังกันดูครับ โดยคันนี้นะครับ Isuzu Dmax นะครับ คันนี้มีฟอนต์นะครับ Kenwood มากับตัวระบบ System นะครับ เป็นตัวเล่นระบบเสียงครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังกันดูครับขั้นตอนการติดตั้ง Active Subwoofer ของทาง Alpine นะครับ ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เราติดตั้งครับไว้บริเวณใต้เบาะผู้โดยสารตอนซ้ายนะครับ วางในลักษณะแนวขวางนะครับ สามารถมีพื้นที่เหลือเหลือเฟือนะครับสำหรับการติดตั้งและวางลักษณะนี้ครับ รวมถึงครับทางด้านข้างครับ เรายังมีการไวริ่งระบบสายนะครับ ในส่วนของชุดสายสัญญาณครับ ชุด power จากแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ตัวรีโมทนะครับสำหรับการปรับจูนพลังเสียงเบสครับ เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นเราจะปิดเบาะเข้าไปครับ แล้วเดี๋ยวเรามาทดลองฟังเสียงกันครับ
再回首，于这段归途，再回首，轻轻弥补，今夜不会再有难舍的旧梦。曾经与你共有的梦，今后要向谁诉说？再回首，背影已远走。再回首，泪眼朦胧，留下你的祝福，寒夜温暖我。不管明天要面对多少伤痛和迷惑，曾经在幽幽暗暗、反反复复中追问，才知道平平淡淡、从从容容才是真。再回首，惘然如梦；再回首，我心依旧。只有那无尽的长路伴着我。
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีความสนใจอยากจะอัปเกรดและติดตั้งชุดระบบเครื่องเสียงนะครับ ของรถของท่านนะครับให้ได้เสียงที่ดีและถูกใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ขอเชิญนะครับมาที่ทางร้าน Overhorn Sound บางกะปิได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ครับเรามีการติดตั้งตัว Active Subwoofer นะครับไว้บริเวณใต้เบาะครับ ในการติดตั้งนะครับพื้นที่ใต้เบาะของรถ Isuzu Dmax นะครับก็เพียงพอนะครับในการวาง Bass Box ในลักษณะแบบนี้ครับ และเดี๋ยวหลังจากนั้นนะครับเราจะมีการปิดเบาะเข้าไปครับ ตัวเบาะนะครับก็ยังสามารถสไลด์ได้เหมือนเดิมครับไม่กระทบกับตัว bass box แต่อย่างใดนะครับ และการติดตั้งครับเรามีการ wiring ระบบสายไว้ทางด้านข้างแบบนี้ครับ ก็จะมีในส่วนของชุด power นะครับที่มีการติดตั้งเดินสายมาจากตัวแบตเตอรี่ครับและชุดสายสัญญาณครับ และพร้อมกับตัวรีโมทคอนโทรลนะครับสามารถที่จะควบคุมความดังเบาของเสียงเบสได้ครับ